สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีมิถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาว ก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนนะครับ มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลข 4 ได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนอลิของลัคนานะครับ จริงๆแล้วการที่ดาวประจำตัวตกในภพเรือนอลิมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้าง กับในเรื่องของสิ่งที่อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกหงุดหงิดใจ รู้สึกเหมือนเซนซิทีฟนิดนึง เนื่องจากอิทธิพลของดาวพุธนั้นกุมกับดาวเกตสุริยาตด้วยนะครับ แต่มันก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ดีได้ด้วยนะครับ มันมีข้อดีอย่างตรงที่ว่าดาวพุธเนี่ยเวลาโคจรตกในภพเรือนอลิกับมีผลดีตรงที่ว่าอะไรที่แก้ไม่ได้มันจะแก้ได้นะครับ พอเข้าใจไหมครับแปลว่าอะไรที่มันแบบเหมือนอดีตอ่ะมันแก้ไม่ได้ แต่ตอนนี้กลับแก้ได้แล้วอ่ะมันคือหลุดพ้นได้แก้ไขได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับ แล้วดาวพุธเนี่ยอยู่กับดาวเกตอีก มันเลยทำให้ตัวเราสามารถที่จะพลิกสถานการณ์กับในเรื่องของสิ่งที่มันแย่กลับกลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรประมาณนี้กับมีผลงานเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่ามีได้มีเสียเนาะเขาเรียกว่าทุกขลาภนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวดาวพุธจะค่อยๆเดินออกไปนะไปอยู่ในตำแหน่งราศีธนูแล้วทุกอย่างจะบรรเทาลง ตอนนี้ก็พยายามทำอะไรโดยการที่ต้องใช้สติกับการคิดการไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีนะครับ เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราต้องเปลี่ยนแผนใหม่ อันนี้อาจจะต้องมีแผนสำรอง มีการตกหล่นรายละเอียด หรือพูดหรือคิดหรือทำอะไรเนี่ยค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าพุธเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวเกตบางทีเนี่ยคิดไวทำไว พูดไวเกินไป คนอื่นจับใจความไม่ถูกแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกาพยายามพูดแบบชัดๆชัดเจนนะให้มากที่สุดเพราะคนอาจจะแปลสารหรือเข้าใจ ตามที่คุณพูดไม่ทันก็ได้เช่นกันครับ ประมาณนี้เนาะก็ไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไป ทีนี้เราไปดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินค่อนข้างดูดีนะครับการเงินเข้ามาแบบ โอเคมากๆเลยในระดับที่แบบว่าโอเคถึงดีเลยแหละนะครับนะเพราะว่าอิทธิพลของในเรื่องดาวศุกร์เนี่ยโคจรมาเล็งกับลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งมหาจักรด้วยคุณจะได้รับผลประโยชน์นะครับในเรื่องของการเงินที่ดีและก็ได้รับส่วนแบ่งบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรดีละเหมือนกับเป็นเงินที่เป็นหุ้นส่วนนะครับ คู่ค้าคู่สัญญาต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะหมุนเงินได้ดีขึ้นทำให้การเงินของเรามีความสะพัดมีความเสถียรมากขึ้นแต่จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสำเร็จได้ดีมากขึ้นการเงินค่อนข้างได้หลายช่องทางนะครับแล้วก็วิ่งเต้นหาเงินก็ได้เงินบางแบบเป็นเกาะเป็นกำดีอะไรประมาณนี้มันทำให้ชาวเมถุนและก็ลัคนาเมถุนนั้นมีโอกาสที่จะสำเร็จได้เพราะดาวศุกร์เนี่ยเดินโคจรอยู่ในเรือน ปัตตนิเรือนที่7เนี่ยมันถึงลัคนาของคุณโดยตรงเลยอย่างนั้นเนี่ยการเงินก็จะค่อนข้างหมุนเข้ามาหาตัวเราแต่เราก็ต้องใช้ การใช้ความวิริยะความอดทนเพราะดาวศุกร์เนี่ยเวลาโคจรเป็นมหาจักรเนี่ยเวลาจะได้อะไรแต่ละอย่างก็ต้องใช้การแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าต้องพยายามฟันฝ่าอุปสรรคไปสักนิดนึงแต่มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและได้สิ่งดีๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับก็โอเคทำให้ชาวเมถุนนั้นได้รับการ เติบโตในเรื่องการเงินนะครับพัฒนาในเรื่องการเงินที่ดีเช่นกันเนาะทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของ การงานกันบ้างอิทธิพลการงานสำหรับชาวเมถุนคือราศี มีนของด้วยดาว พฤหัสบดีเลข5ได้โคจรอยู่ในภพเรือนวินาศและเดินถอยหลังด้วยทำให้การงานของชาวเมถุนลัคนาเมถุนติดขัดนะครับติดขัดโดยแบบไม่รู้สาเหตุด้วยแก้ไขปัญหาก็ยากนะครับเพราะอะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูชะงักเราเป็นแบบสมมติว่าเรารู้แต่เราทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนจะรู้สึกเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะแบบโอ้เราทำดีมาตลอดแต่คนอื่นมาช้ามาติดมาหน่วงอยู่แบบเนี้ยคือมันทำให้เราแบบบั่นทอนความรู้สึกของเราเนาะว่าแบบเฮ้ยฉันต้องมารอฝ่ายคนนั้นฉันต้องมารอฝ่ายคนนี้อะไรแบบเนี้ยทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะฉันทำหน้าที่ของฉันดีที่สุดแล้วแต่พวกคุณ นะครับช้าหรืออะไรแบบนี้เนาะก็พยายามใจร่มๆใจร่มๆนะครับอย่าเพิ่งแบบ หัวเสียมากจนเกินไปเข้าใจแหละว่ามันหงุดหงิดเนาะเพราะว่าเราอุตส่าห์ทำดีเราอุตส่าห์ทำเร็วแต่ เขากลับช้าแล้วมันก็มาติดที่เขาทีเนี้ยแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยครับหรือบางทีไม่รู้สาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าดาวการงานไปอยู่ในภพวินาศวินาศแปลว่าลึกลับแปลว่า secret นะครับเรือนที่12เนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ข้างหลัง คำว่าข้างหลังบางคนว่าแค่หันหลังไปก็เจอไงไม่ใช่ครับมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นคำว่าข้างหลังในที่นี้แปลว่าเราไม่รู้ นะครับในความเป็นจริงแปลว่าเราไม่รู้แปลว่ามีคนทำอะไรลับหลังเราก็ได้นะทำอะไรก็ไม่ได้หาตัวก็ไม่เจอแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่บุคคลแต่ สิ่งที่มันจะแก้ไขได้คือตัวเราเองนะครับเราสามารถจะแก้ไขได้เพราะอะไรเพราะดาวประจำตัวไปตกในภพเรือนอริบอกแล้วว่าเราจะสามารถแก้ไขและปลดล็อกได้ตัวเราเองนะครับมันจะหาวิธีที่ต้องไปทำแล้วเราได้ผลประโยชน์ตรงนั้นหรือว่าแก้ไขตรงนั้นสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองนะครับแต่มันก็จะเหนื่อยอย่างที่บอกไปแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นชาวเมถุนลัคนาเมถุนบอกเลยว่าเต็มตัวรับมือนิดนึงนะครับว่าปัญหาในเรื่องการงานจะเกิดขึ้นแต่จะหาทางออก ค่อนข้างยากหน่อยหรือว่าจะติดหน่อยช้าหน่อยหน่วงหน่อยแบบนี้เป็นต้นนะครับบางทีเนี่ยเรายื่นเสนออะไรไปเนี่ยกว่าจะอนุมัติช้านะครับนะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะดังนั้นมันจะติดติดขัดขัดนิดนึงก็พยายามหาแผนสำรองไว้ก็ดีนะครับจะได้แบบแก้ไขสถานการณ์ได้เฉพาะหน้าโอเคขึ้นแบบนี้นะครับนี่คือประโยชน์ของการดูดวงเราจะรู้เลยว่าโอเคการงานเรากำลังจะมีปัญหาเพราะว่ามันกำลังจะติดขัดนะมันกำลังจะไม่ไปต่อนะเราอาจจะหาสาเหตุไม่เจอเราจะได้ไม่ต้องไปงมอยู่กับปัญหาตรงนั้นเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรน่ะงมยังไงก็ไม่เจอถูกไหมประมาณนี้ครับ ให้คุณไปโฟกัสทำอย่างอื่นดีกว่าเราจะได้แบบไปได้เรื่อยๆแบบนี้เป็นต้นนะครับเนาะประมาณนี้ ก็ ทีนี้เราไปดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความรักก็ไม่รอดเพราะว่าอะไรความรักก็คือดาวการงานนั่นเองเนาะแต่อย่าเพิ่งซีเรียสเหมารวมว่าแบบเฮ้ยทุกอย่างมันจะไม่ดีไม่ใช่นะครับมันไม่ดีในลักษณะที่ว่ามันมีเหตุมีผลอยู่ให้คุณมาฟังว่าเอ๊ะอ๋อดวงเราไม่ดีเพราะแบบนี้แบบนี้อ๋อดวงเราไม่ดีเพราะแบบนี้เราจะได้แก้แบบนี้นี่คือคนที่เขามี พิเคราะห์พิจารณาญาณนะครับในการแบบ ว่าเราจะได้รู้ในการปรับแก้ไขเนาะไม่ใช่มาเอาดีไม่ดีอย่างเดียวมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับถ้าเราอยากให้เกิดประโยชน์เราก็ต้องรู้วิธีแก้ด้วยอย่างตอนนี้ดาวคู่คุณเป็นวินาศกับดวงชะตาคำว่าวินาศอย่างที่บอกว่า secret หายไปล่องหนแบบไม่มี เขาเรียกว่าอะไรหาตัวจับไม่ได้นะครับและ หายไปสักระยะแบบนานๆเลยแหละ นะครับนิดนึงจนเรามีความรู้สึกเอ๊ะ แปลกใจนะครับอะไรแบบเนี้ยมากมายเพราะอะไรไม่ใช่แค่ดาวตกในภพวินาศแต่ถอยหลังด้วยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ไปต่อนะครับมันดูเหมือนเขาจะแบบ ตัดสินใจนานแหละสมมติว่าเราแบบยื่นคำขาดไปว่าแบบโอเค คุณจะไปต่อกับเราไหม ถ้าไปต่อก็เท่านี้เท่านี้อ่ะยืดยืดยืดดูสุดท้ายดูเหมือนไม่มีอนาคตเลยประมาณเนี้ยในช่วงเนี้ยมันจะดูแบบนี้เลยเราจะนอยแล้วเราจะเฟลนิดนึงนะสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนที่มาพูดให้ฟังเนี่ยให้คุณทำใจให้คุณยอมรับให้คุณปรับและแก้ไขนะครับไม่ได้มาพยากรณ์ให้คุณมาจิตตกว่าแบบเฮ้ยทำไงดีฉันจะต้องแบบนั้นแบบนี้ มันมาแบบนี้คุณก็ต้องทำแบบนี้ยกตัวอย่างฝนตกนะครับคุณไปหยุดฝนให้ฝนห้ามตกได้ไหมเราจะได้ไม่ต้องเปียกไม่ได้ถูกไหมสิ่งที่คุณควรทำมันคืออะไรครับหากำบังหาร่มนะครับหาอะไรก็ได้ที่มันบังเราแล้วเปียกน้อยที่สุดนี่คือการดูดวงประโยชน์ของการดูดวงคือทำแบบนี้นะครับนะคืออยากจะให้เห็นภาพว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะธรรมชาติหรือกฎ เกณฑ์ของ จักรวาลดวงชะตาเขากำหนดมาแบบนี้นะครับคุณจะรอดไม่รอดมาอยู่ที่การรับมือของเราเนาะประมาณนี้ก็อย่าเพิ่งไปจดจ่ออย่าเพิ่งไปซีเรียสเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้เราจะได้รู้สึกว่าเราก็หันกลับมารักตัวเองนะครับดูแลตัวเองเพื่อเราจะได้มีความหวังที่เราจะไปต่อกับความสัมพันธ์เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆขับเคลื่อนและไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ถ้าเราจะปะทะซึ่งหน้าเนี่ยดาวคู่กับดาวประจำตัวเนี่ยปะทะกันซึ่งหน้าเลยบอกเลยว่ามันก็ต้องมีประเด็นและปัญหากันบ้างแหละดังนั้นเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปทุกอย่างยังพอที่จะไปในทิศทางที่ดีมีเงื่อนไขอยู่แค่ว่าต้องใช้เวลานะครับทั้งหมดนี้เป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ใช่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดอย่าเหมารวมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดต้องการดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ